ไม่ได้ถามว่าน้องเล่นหรือเปล่า เล่นเป็นฝั่งโจร โอเค แล้วนี่เล่นกากแค่นั้น นี่หัว ไอ้น้อง โอ้ย challenge พกเหรอ โอ้ย เมื่อกี้คอมลั่น เฮ้ย โอ้ย เอ้า เมื่อกี้นึกว่าเป็นข้าวไม่ใช่เออ เฮ้ย นี่ ไอ้พวกสไน ใครฆ่าได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ ยัง นี่เล่นแค่พกเฉยๆด้วย อุ้ย อันนั้นไก่ โอ้โห damage ฐานนี่ยังฆ่าได้ตั้ง4ตัวเลย เฮ้ย แซมมี่เหรอ เอาไม่ใช่ นึกว่าข้าว โอ้ย เย้ย ยิงไม่ทันอ่ะ อุ้ย นี่ไง ใช่แม่งยิงไม่ทันจริงนะ ไอ้น้อง หัว หัว หัวเลยตูด หัวเลยตูด ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ แบบ ไม่เคยแตะเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ หัว <laughs> อุ้ย รีเฟกปีศาจ เอ้า ไอ้เฮียเล่น AK พวกติ๋มเอ้ย อ่ะ ให้เล่นปืนกลก็ได้ นี่หัว อนุญาตให้เล่นปืนกล เล่นก็ได้ แต่ถ้าเล่นก็โดนด่าว่าติ๋มแค่นั้นแหละ เลยตูดหัวเลยตูด นี่หัวเลยตูด ข้าวก็อย่าเดินเร็วดิ เป้ามันกระจายเว้ย มันต้องค่อยๆเดิน เล่นเอเปกด้วย ไม่เคยเล่นเอเปกเลย เฮ้ย แต่มันตายยากนะ มันตายยากไม่ใช่เหรอวะ เออ เอเปกมันตายยาก เหนียวอะ เกมติ๋ม อุ๊ย มีแต่พวกแอคซ้ายเล่นเป็น ใครวะ อ๋อนึกว่าแซมหมี อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งลอยหลัง บาดแผลกำหลังเป็นความอับอายของนักดาบ ไอ้น้องโอ้ย ผมเลือดเหลือ4แค่สะกิดก็ตายแล้ว โอ้ยฆ่าได้แล้วนี่เก่ง แต่พี่เก่งกว่า ไหนวะ อืม เฮ้ย หลอนไอ้สัตว์ชิบหายเฮ้ย หลังเข้า เฮ้ยผมยิงไม่โดนวะคน เออได้ยินได้ยิน ซัด โอ้ย โอ้โห มันหลบเป็นน่ะ <laughs> เก็บสองสยองขวัญหลอยอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ชอบหลอยนะ นี่แน่ลั่นหัว นี่แน่ลั่นหัว ยิงพี่ก็ยิงให้ตายระวังพี่ลอบกัดคืนเอ้ยไม่ใช่ อืม หมาไฮยีน่าไงหมาป่าหมาป่ารอวันหอนรู้จัก werewolf เปล่า มันแย่งคิววะ ไอ้เหี้ยพวกเวียดนามพวกเหียน เหียนไม่ไปชักว่าวล่ะ นี่แน่ ไอ้พวกเหียนโอ๊ย ไม่นับไม่นับไม่นับ ไม่นับไม่นับไม่นับ นี่แน่หัวลั่นไปอีกที ห้ามเล่นกับพี่ กี่คิวแล้วอ่ะโอ้25คิวแล้วอ่ะ นี่ขนาดเล่นแค่พกนะ ไม่บอกไม่บอกหรอก อุ้ยหัวอีกแล้ว โหโคตรเก่งเลย วิไม่น่าเชื่อ คือไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเองว่าฆ่าได้ขนาดนี้ <giggles> อืม อยาก ลูกโม่หรือเปล่า อยากลูกโม่หรือเปล่าไอ้น้องอุ๊ย เห็นปะเห็นปะ ไม่มีอะไรหรอก โอ้ย เต้น โอ้ย ไอ้เหี้ยเกี้ยวอือ เอ้า อุ๊ย <giggles> ยิงก็ไม่โดน โอ้ยความแม่นหายไปแล้วยิงไม่โดนเลย จะถาม เอาอีกแล้ว อืม <giggles> ไอพี่เหรอขอบคุณครับ โอ้ยแต่พี่อยู่ที่สองเลยนะไอ้น้องพี่ใช้แค่พกด้วย นี่แน่ อืม เก่ง เก่งเฉพาะ นี่กูเก่งหรือกูฟุกเนี่ย โอ้ยดูดีนะที่โดน ก็เขาติ๋ม ที่เรายังใช้ได้แค่พกเลย อุ้ยอุ้ยไม่ตาย อุ้ย สัตว์ตกใจ <laughs> ตกใจ อยู่ๆเขามายิง นี่กูเล่นเกมยิงปืนหรือเกมสยองขวัญเนี่ย โอ้ย หัวลั่นปั้น ขออนุญาต เอ้า ไอ้เหี้ยโดนหลอยอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเล่น ไม่ชอบเล่นเพราะงี้แหละ แม่งหลอยกันดี แต่มันยิงได้เยอะไง มันยิงได้เยอะกว่าโหมดอื่นอะ สาเลย โอ้โห จบเกมครับ เราอยู่ที่2 เราฆ่าไปทั้งหมด 41 ตาย 30 เทพปืนพก ฆ่าด้วยปืนพกมากที่สุด 41 ตัว ไม่เก่งก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว